Android Auto Thailand สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวงานติดตั้งนะคะ จอ Android พร้อมกล้องรอบคันค่ะ กับรถ Toyota Altis ปี สองพันสิบหก นะคะ จอ Android ที่ลูกค้าเลือกก็เป็นตัว แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิกนะคะ เราสามารถกดดูได้ทุกมุมมองเลยนะคะ ที่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ หรือเราจะหมุนดูแบบรอบคันได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เปลี่ยนสีของรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถสีดำค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น เราเลือกเป็นรถซีดานได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นรถซีดานค่ะ การใช้งานนะคะ เราก็แค่แชร์ hotspot ให้จอเข้าหน้าแอปต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม แบบออฟไลน์ค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าแอปนะคะ เอส ดับเบิลยู ไอ พี ที วี ตัวนี้ก็จะเป็นแอปดูฟรีทีวีนะคะ ช่อง สามห้าเจ็ดเก้า เราสามารถกดทดลองฟรีเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ ทางร้านก็จะลงเป็น YouTube ไม่มีโฆษณาให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้แบบต่อเนื่องยาวๆเลยค่ะ เลือกเพลงที่เราต้องการได้เลยนะคะ control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนเพลงได้ค่ะ โอเค ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะที่ Play Store ค่ะ ปิดแอป YouTube ได้นะคะ ตัวนี้เราต้องล็อกอิน Gmail เข้าไปก่อนนะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ Google Map ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราสามารถล็อกอิน Gmail แล้วก็อัปเดตแอปได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ Toyota Altis นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นปีไหนนะคะ สนใจติดตั้งเป็นจอ Android พร้อมกล้องถอยหรือกล้องรอบคันสามารถติดต่อกับทางร้านเราได้นะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่งามวงศ์วานซอย สี่สิบเจ็ด ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ